สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อานนท์ พีระกูลนะครับ เป็นอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารนะครับ ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลนนทเวชนะครับผม ทีนี้แพทย์ก็จะทำการตรวจ ซักประวัติคนไข้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้การตรวจร่างกายคนไข้ว่าอาการที่คนไข้มาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องกรดไหลย้อนได้หรือไม่นะครับนะกระบวนการการวินิจฉัยเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าจากการซักประวัติตรวจร่างกายแล้ว หรือให้การรักษาแล้วยังไม่ดีขึ้น ก็จะต้องไปเข้าไปสู่กระบวนการการตรวจที่ละเอียดเพิ่มเติมด้วยการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนต้นนะครับ เพื่อที่เราเข้าไปดูในหลอดอาหาร แล้วก็กระเพาะอาหารได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าวินิจฉัยแล้วเรายังไม่สามารถวินิจฉัยได้อย่างชัดเจนมากขึ้น อาจจะต้องมีการตรวจติดตามปริมาณกรดที่ไหลขึ้นมาในหลอดอาหารแบบ 24 ชั่วโมง เพื่อเป็นการมอนิเตอร์ตลอดเวลานะครับ ทีนี้การตรวจในการส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนต้นเนี่ยครับลักษณะของรอยโรคที่เราเจอเนี่ยจะมีได้ตาม ระดับความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ด้านซ้ายมือเห็นในรูปทางซ้ายนี่จะเห็นว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของหลอดอาหารที่ปกตินะครับนะแต่พอมีลักษณะกรดไหลย้อนเกิดขึ้นจะเห็นว่ามีรอยอักเสบมีรอยแผลเกิดขึ้นในหลอดอาหารนะครับอันนี้ซึ่งเกิดจากการที่มีน้ำกรดเนี่ยไหลย้อนทนขึ้นมาในหลอดอาหาร และขึ้นมาทำให้เกิดการระคายเคืองหรือเกิดการอักเสบของหลอดอาหารนั่นเองนะครับอันนี้จากการส่องกล้องเราจะเห็นเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ ภาวะแทรกซ้อนที่มักจะเกิดขึ้นนะครับและเจอได้ในคนไข้ที่มีภาวะเรื่องของกรดไหลย้อนเรื้อรังนะครับหรือว่าเป็นมาเป็นระยะเวลานานๆนะครับก็คือเวลาน้ำกรดไหลขึ้นมาก็จะทำให้เกิดภาวะการอักเสบเกิดขึ้นนะครับพออักเสบต่อเนื่องไปนานๆเนี่ยร่างกาย จะมีการสร้าง คล้ายๆกับพังผืดเกิดขึ้นนะครับพังผืดที่เกิดขึ้นเนี่ยหรืออาจจะทำให้เกิดเรื่องของหลอดอาหารมีการตีบแคบลงได้นะครับนะถ้าจากการส่องกล้องก็จะเห็นว่าเป็นรอยตีบขึ้นมาแบบนี้นะครับหรือมีรอยอักเสบเกิดขึ้นในหลอดอาหารนะครับ ทำให้อาการอาจจะแย่ลงนะครับหรือกลืนอาหารแล้วมีอาการภาวะที่เรียกว่ากลืนติดได้นะครับ ต่อมาที่เรากังวลและกลัวมากที่สุดก็คือเรื่องของภาวะมะเร็งนั่นเองนะครับมะเร็งของหลอดอาหารเนี่ยครับพวกนี้ก็คือเกิดจากเรื่องของภาวะกรดไหลย้อนที่รุนแรงและเป็นต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลานานโดยที่คนไข้ไม่ได้รับการวินิจฉัยนะครับและไม่ได้เข้ามารับการรักษานะครับก็จะทำให้คนไข้เกิดภาวะที่เนื้อเยื่อที่เกิดการอักเสบของหลอดอาหารเนี่ยมีการกลายตัวของเซลล์เยื่อบุหลอดอาหาร เกิดเป็นเซลล์เนื้อร้ายเกิดขึ้นนะครับและเกิดเป็นเนื้องอกเกิดขึ้นอย่างเช่นในรูปนี้นะครับคนไข้ก็จะมาด้วยอาการเรื่องของ ทางเดินอาหารเรื่องของมะเร็งทางเดินอาหารชัดเจนเช่นมีน้ำหนักลดเบื่ออาหารมีคลื่นไส้อาเจียนนะครับมีอาการปวดท้องรุนแรงนะครับมีอาเจียนบ่อยๆนะครับ อันนี้ถ้าเป็นปล่อยไว้ก็จะเป็นถึงขนาดนี้ได้นะครับ ทีนี้มาดูที่เรื่องของการรักษากันบ้างนะครับนะจริงๆหลักการรักษาเนี่ยง่ายๆเลยมี2แบบมี2รูปแบบนะครับก็คือ แพทย์ช่วยคนไข้แล้วก็คนไข้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะครับในการที่จะทำให้โรคนี้ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องแล้วก็ทำให้คนไข้หายจากโรคนี้ได้นะครับก็ประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของกรดไหลย้อนอันที่2คือเป็นหน้าที่ของแพทย์ครับก็คือการให้ยาหรือการใช้ยาในการรักษานั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องแรกของก่อนนะครับเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับจริงๆแล้วหลักการง่ายๆเลยก็คือพฤติกรรมในการรับประทานอาหารนั่นเองถ้าพูดถึงเรื่องกรดไหลย้อนก็ต้องพูดถึงเรื่องของการรับประทานอาหารก่อนว่าเรามีพฤติกรรมการรับประทานอาหารบางอย่างที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเรื่องของกรดไหลย้อนมากขึ้นหรือไม่พฤติกรรมส่วนตัวที่ผิดปกติบางอย่างหรือการพฤติกรรมในการนอนบางอย่างนะครับเดี๋ยวหมอจะพูดถึงเป็นประเด็นไปนะครับ มาถึงเรื่องของพฤติกรรมส่วนตัวก่อนนะครับ อันดับแรกเลยที่หมอขอกาดอกจันไว้เลยนะครับก็คือเรื่องของการลดน้ำหนักตัวนะครับเพราะว่าการที่เรามีน้ำหนักตัวเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยครับหรือเราดูจากดัชนีมวลกายเป็นหลักนะครับและเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนเป็นมากขึ้นหรือรุนแรงมากขึ้นได้นะครับรวมถึงพฤติกรรมการดื่มสุราการสูบบุหรี่นะครับทั้งสองปัจจัยนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนหรือกรดไหลย้อนรุนแรงมากขึ้นได้นะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการสวมเสื้อผ้าที่คับหรืออึดอัดรัดแน่นเกินไปนะครับบริเวณที่เอวนะบางคนใส่เสื้อรัดรูปมากตลอดเวลาก็มีผลเช่นกันนะครับแล้วก็พยายามอย่าให้ท้องผูกบ่อยๆนะครับ ควรได้รับการรักษาเพื่อหลีกเลี่ยงการเบ่งถ่ายเยอะๆอะไรพวกนี้เพื่อลดแรงดันที่เกิดขึ้นในช่องท้องนะครับ ต่อไปนะครับก็คือที่สำคัญเลยที่หมอพูดถึงไปเมื่อกี้คือเรื่องของพฤติกรรมในการรับประทานอาหารนะครับก็จะมีอาหารที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับเพราะอาหารกลุ่มนี้มักจะเป็นอาหารที่ทำให้กล้ามเนื้อหูรูดของ กล้ามเนื้อของหลอดอาหารส่วนปลายมีการผ่อนคลายตัวแล้วก็ไม่กระชับนะครับเช่นการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับการรับประทานอาหารจำพวกช็อกโกแลตโกโก้นมนะครับหรือการดื่มชากาแฟเป็นประจำนะครับหรือการดื่มเครื่องดื่มอื่นๆที่มีคาเฟอีนเป็นหลักนะครับเช่นเครื่องดื่มชูกำลังทั้งหลายก็มีส่วนเช่นกันนะครับ อาหารที่เป็นอาหารของมันของทอดพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันในปริมาณสูงทั้งหลายนะครับอาหารที่มีครีมเป็นส่วนประกอบแล้วก็อาหารที่เป็นพวกกลุ่มอาหารขยะนะครับพวกจังฟู้ดทั้งหลายเป็นต้นนะครับตามในรูปนี้เลยนะครับถ้าท่านไหนเคย มีประวัติรับประทานอาหารกลุ่มเหล่านี้มาก่อนแล้วมีอาการของกรดไหลย้อนก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงไปนะครับหลีกเลี่ยงไปก่อนในช่วงที่เรามีอาการนะครับเพื่อจะได้ควบคุมเรื่องของอาการให้ดีขึ้นร่วมกับการรับประทานยานะครับ อันที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการที่รับประทานอาหารที่จะไปเพิ่มการระคายเคืองในกระเพาะอาหารแล้วก็หลอดอาหารได้ก็ส่วนใหญ่จะมักจะเป็นอาหารกลุ่มไหนครับกลุ่มอาหารรสจัดถูกไหมครับเช่นพวกชากับพวกกระเทียมหัวหอมอาหารรสเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดนะครับเค็มจัดหวานจัดอาหารทั้งหลายกลุ่มนี้อาหารที่มีเครื่องดื่มที่มีแก๊สเช่นน้ำอัดลมหรือวิตามินซีเยอะๆนะครับอันนี้ต้องพยายามหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับ อันที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของการปรับพฤติกรรมในการนอนนะครับนะก็ในเมื่อ การพฤติการเกิดภาวะกรดไหลย้อนมันจะสัมพันธ์กับ position หรือท่าทางนะครับเพราะว่าเกิดจากน้ำกรดที่มันมีไหลการไหลท้นกลับขึ้นมาในหลอดอาหารนะครับทำให้เกิดการระคายเคืองร่วมกับหูรูดที่มีการผ่อนหย่อนคลายผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้น คำแนะนำที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่ควรที่จะนอนหรือ ปรับพฤติกรรมปรับการเอนตัวลงไปในท่านอนทันทีหลังจากการรับประทานอาหารนะครับนะควรเว้นห่างอย่างน้อย3ชั่วโมงนะครับนะทำไมถึงต้อง3ชั่วโมงนะครับส่วนใหญ่หลักการคือ3ชั่วโมงเนี่ยเป็นระยะเวลาที่กระเพาะอาหารใช้เวลาในการย่อยอาหารและก่อนที่จะเคลื่อนตัวผ่านลงไปยังลำไส้เล็กนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการรับประทานอาหารภายใน3ชั่วโมงแล้วเรานอนทันทีเนี่ยอาจจะยังมีอาหารที่ตกค้างอยู่หรือหลงเหลืออยู่ในกระเพาะอาหารมีการไหลท้นไหลย้อนกลับขึ้นมารวมถึงกรดโดยกระเพาะอาหารด้วยเช่นกันนะครับก็จะทำให้เกิดอาการเกิดขึ้นได้นะครับ หรือถ้าทำได้นะครับคือการนอนนะครับการนอนอาจจะต้องมีการหนุนหัวเตียงให้สูงลาดขึ้นมานะครับอย่างน้อยประมาณ 6-8 นิ้วตามคำแนะนำนะฮะจากพื้นราบนะครับแต่การหนุนเนี่ยจะต้องหนุนให้แนวลำตัวสูงขึ้นมาด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะหนุนศีรษะอย่างเดียวนะครับเพราะการหนุนศีรษะอาจจะยิ่งทำให้ความดันในช่องท้องเพิ่มสูงขึ้นและอาจจะทำให้กรดไหลย้อนเป็นมากขึ้นได้นะครับแนะนำอาจจะต้องใช้เตียงที่มันปรับระดับสูงได้เหมือนเตียงโรงพยาบาลแบบนี้ครับหรือว่าเอาอุปกรณ์อะไรก็ตามเป็นหนุนรองตรงตำแหน่งขาเตียงให้สูงขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เราก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆเช่นเป็นหมอนช่วยรักษากรดไหลย้อนหมอนที่เป็น สามารถหนุนรองได้ถึงระดับด้านหลังเลยนะครับขึ้นมาถึงศีรษะนะครับก็พอจะช่วยได้บ้างนะครับ ประเด็นที่3ก็คือเรื่องของการรับประทานยาอันนี้เป็นหน้าที่ของแพทย์เองนะครับในการที่จะให้ยานะครับเนื่องจากภาวะกรดไหลย้อนเนี่ยเราสามารถวินิจฉัยด้วยการซักประวัติตรวจร่างกายแล้วเราสามารถที่จะให้การรักษาได้เลยนะครับโดยไม่จำเป็นที่จะต้องส่องกล้องในตอนแรกก่อนนะครับนะ การรักษาโดยการรับประทานยาเนี่ยยาที่เป็นยาสำคัญหรือยาหลักที่ใช้ในการรักษาก็คือเป็นยากลุ่มยับยั้งการหลั่งกรดนั่นเองนะครับหรือเรียกภาษาทางการแพทย์เรียกว่า proton pump inhibitor นะครับนะนอกจากนี้ยังสามารถใช้ร่วมกับยาที่จะใช้ในการปรับเพิ่มการบีบตัวของหลอดอาหารแล้วก็กระเพาะอาหารด้วยนะครับเพื่อให้อาหารเนี่ยสามารถเคลื่อนตัวผ่านหลอดอาหารลงไปในกระเพาะอาหารได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือควรจะพยายามรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอตามคำแนะนำของแพทย์นะครับไม่ควรไปลดยาเองหรือว่าไปหยุดยาเองคือปัญหาที่สำคัญที่หมอเจอได้บ่อยๆคือคนไข้จะทานยาไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับเหมือนกับบางคนได้รับยาไปรับประทานที่บ้านแล้วพอ1สัปดาห์ผ่านไปหรือบางคนทานยาแค่ 2-3 วันอาการดีขึ้นละแล้วก็หยุดยาไปเลยนะครับพอหยุดยาไปเนี่ย อาการพวกที่โดนควบคุมโดยยาเนี่ยอาจจะกลับมากำเริบได้อีกนะครับส่วนใหญ่หมอก็จะแนะนำให้ทานยาต่อเนื่องประมาณ 2-4 สัปดาห์นะครับเป็นต้นไปนะครับนะโดยทานต่อเนื่องกันทุกวันนะครับแล้วก็ควรมาพบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอเพราะเนื่องจากว่าทุกครั้งที่คนไข้มานัดติดตามอาการเนี่ยครับ ก็จะมีการปรับเรื่องของยาปรับวิธีการรับประทานยาหรืออาจจะต้องมีการปรับลดหรือปรับเพิ่มยาในบางตัวนะครับถ้าอาการแย่ขึ้นหรือดีขึ้นก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่การใช้ยาที่หมอพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ครับเราอาจจะใช้เวลาในการรักษาเนี่ยยาวนานประมาณ 1-2 เดือนโดยเฉลี่ยนะครับขึ้นอยู่กับความรุนแรงแล้วก็การตอบสนองต่อการรักษาของคนไข้แต่ละคนการปรับพฤติกรรมแต่ละคนนะครับว่าสามารถที่จะตอบสนองต่อการรักษาได้เร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับบางท่านตอบสนองเร็วก็สามารถที่จะหยุดยาได้เร็วบางท่านก็อาจจะมีภาวะ แทรกซ้อนหรือว่ามีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยที่อาจจะต้อง มีการปรับยานานขึ้นก็บางคนอาจจะต้องรักษาประมาณ2เดือนถึง3เดือนด้วยซ้ำนะครับในบางรายนะครับ ถ้าเกิดอาการต่างๆดีขึ้นแล้วเนี่ยทางแพทย์ก็จะเป็นคนค่อยๆปรับลดยาลงเรื่อยๆทีละน้อยจนจะสามารถที่จะหยุดยาลงได้นะครับ ที่สำคัญที่สุดที่หมอจะขอเน้นเลยนะครับจริงๆทุกท่านนะครับเวลาคนไข้ที่จะรับประทานยาเหล่านี้อยู่แล้วไม่ควรที่จะไปซื้อยาอื่นมารับประทานเองนะครับเมื่อมีอาการเจ็บป่วยด้วยอาการอะไรก็ตามนะครับ ไม่แม้แต่เฉพาะเรื่องของกรดไหลย้อนก็ตามโรคอื่นๆที่เรามีอยู่ยาบางชนิดอาจจะมีผลทำให้เกิดการระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารนะครับอาจจะทำให้เกิดการหลั่งกรดมากขึ้นระคายเคืองหลอดอาหารหรือว่ากระเพาะอาหารได้ที่สำคัญที่สุดคือยากลุ่มต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับหรือที่เรียกกันว่ายากลุ่ม NSAID นั่นเองนะครับหรือยากลุ่มที่อาจจะทำให้หูรูดกล้ามเนื้อหูรูดของหลอดอาหารส่วนล่างเนี่ยมีการคลายตัวมากขึ้นนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ อันนี้เป็นการตรวจวินิจฉัยที่ เรียกว่าถ้าเราลองให้การรักษาด้วยการใช้ยาแล้วปรับพฤติกรรมแล้วคนไข้เนี่ยยังไม่อาการยังไม่ดีขึ้นนะครับนะหรือมีอาการเตือนบางอย่างที่จำเป็นจะต้องเข้าไปสืบค้นเพิ่มเติมนะครับนะเราควรจะได้รับการตรวจด้วยการส่องกล้องดูหลอดอาหารแล้วก็กระเพาะอาหารเพิ่มเติมนั่นเองนะครับนะส่วนใหญ่หมอก็จะแนะนำว่าคนไข้ที่ได้รับการรักษาด้วยการใช้ยาแล้วร่วมกับการปรับพฤติกรรมแล้วด้วยนะครับนานประมาณ 2-4 สัปดาห์นะครับแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นนะครับหรือมีอาการเตือนบางอย่างเดี๋ยวหมอจะพูดถึงว่าเอ๊ะอาการเตือนที่หมอพูดถึงเนี่ยมันมีอาการอะไรบ้างที่ถ้าเรามีอาการเหล่านี้แล้วให้เรา รู้สึกตระหนักแล้วก็เข้ามาตรวจเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะต้องมาตรวจเรื่องของการส่องกล้องเพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อาการเตือนที่หมอพูดถึงก็จะเป็นอาการดังเหล่านี้นะครับก็คืออาการกลืนลำบากนะครับกลืนติด นะครับเมื่อกี้หมอพูดไปแล้วว่าอาการกลืนลำบากกลืนติดก็เป็นอาจจะเป็นอาการแสดงแรกเริ่มของภาวะกรดไหลย้อนก็ได้แต่ถ้าอาการเหล่านี้เรารู้สึกว่ากินยาไปแล้วมันเป็นมากขึ้นนะครับหรืออาการมันเป็นตลอดเวลานะครับคือแล้วมีอาการเจ็บตลอดเวลาหรือเป็นมากขึ้นทั้งที่ได้รับการรักษาแล้วกินยายับยั้งการหลั่งกรดอยู่แล้วนะครับหรือคนไข้บ่นว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนที่ถี่ขึ้นเป็นนานขึ้นความรุนแรงของอาการคลื่นไส้อาเจียนเป็นมากขึ้นนะครับหรืออาการอาเจียนที่ออกมานั้นบางครั้งมีเลือดสดปนออกมาด้วยหรือมีสีดำเหมือนกาแฟเหมือนเมล็ดกาแฟนะครับสีเขาเรียกว่าฟิกาวนะครับหรือว่าถ่ายอุจจาระมีเลือดปนหรือมีสีดำปนมาด้วยอันนี้ต้องระวังว่าเอ๊ะเราอาจจะมีเรื่องของเลือดออกในทางเดินอาหารแล้วล่ะหรืออาจจะมีแผลในทางเดินอาหารหรือมีรวมถึงเนื้องอกหรือมะเร็งในทางเดินอาหารเช่นกันควรจะต้องเข้ามารับการตรวจเพิ่มเติมนะครับหรือคนไข้ที่ได้รับการรักษาแล้วครับยังมีอาการปวดท้องที่รุนแรงนะครับนะหลังจากที่ทานยาอยู่นะครับหรือน้ำหนักตัวลดลงโดยที่ไม่ทราบสาเหตุไม่ได้ตั้งใจจะลดอาหารนะครับแล้วน้ำหนักลดลง โดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับนะหรือโลหิตจางที่ไม่ทราบสาเหตุอยู่ๆก็ไปตรวจเลือดแล้วเอ๊ะเหมือนเราไปเช็คสุขภาพ check up แล้วทำไมคุณหมอแจ้งว่าเรามีภาวะเรื่องโลหิตจางหรือเลือดจางผิดปกตินะครับอันนี้อาจจะต้องมาสืบค้นเพิ่มเติมว่าเอ๊ะเรามีการเสียเลือดในทางเดินอาหารไปหรือไม่ชัดนะครับเช่นมีเลือดออกที่ค่อยๆออกเรื่อยๆหรือเปล่าเลยทำให้เกิดโลหิตจางแบบไม่ได้ออกทันทีนะครับ อันนี้ก็คือ หมอก็จะสรุปให้ฟังนะครับเรื่องปัจจัยเสี่ยงนะครับที่หมอพูดไปแล้วนะครับเรื่องของพฤติกรรมนะครับหมอก็ยังขอเน้นว่าการปรับพฤติกรรมสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากในผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นกรดไหลย้อนนะครับการงดสูบบุหรี่นะครับการทานอาหารในปริมาณที่น้อยไม่ทานอาหารใกล้เวลานอนทานอาหารดึกเกินไปนะครับไม่ทานอาหารที่ทำให้เกิดกระตุ้นให้เกิดเรื่องของภาวะกรดไหลย้อนเช่นกลุ่มชากาแฟน้ำอัดลมหรือมีผลต่อหูรูดกายคลายตัวมากขึ้นนะครับแล้วไม่ควรนอนทันทีภายหลังการรับประทานอาหารควรเว้นห่างอย่างน้อย3ชั่วโมงนะครับก่อนที่จะหลังจากรับประทานอาหารไปนะครับไม่ควรดื่มหรือหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับด้วยอันนี้สำคัญมากเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเช่นกันนะครับการรับประทานยาหรือการซื้อยาบางอย่างมารับประทานเองก็ควรจะพยายามอะไรครับหลีกเลี่ยงยาบางตัวซึ่งอาจจะมีผลต่อการระคายเคืองกระเพาะอาหารได้นะครับนะไม่ควรรับประทานอาหารที่มีรสจัดอันนี้สำคัญเลยนะครับอาหารที่มีกรดเยอะๆมีแก๊สเยอะๆนะครับนะอันนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับนะ ถามเนาะวิธีที่ควรจะปฏิบัติถ้างั้นอันนี้หมอพูดแต่ว่านี่ทำไม่ได้แล้วทำอะไรได้บ้างนะครับจริงๆการทานอาหารหมอก็จะแนะนำว่าให้ทานในปริมาณที่น้อยลงนะครับในแต่ละมื้อนะครับเพื่อให้กระเพาะมันใช้เวลาในการย่อยไม่สามารถเคลียร์อาหารได้ในเวลาที่โอเคได้เหมาะสมนะครับทานในปริมาณน้อยๆแต่ทานบ่อยๆทานถี่ๆขึ้นนะครับนะแล้วก็ใช้เวลาห่างกับหลังก่อนที่จะนอนอย่างน้อย3ชั่วโมงนะครับนะแล้วก็นอนหัวสูงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้นะครับ อันนี้และอย่ารวมถึงอาการที่เราสงสัยเช่นถ้าเรามีอาการที่เป็นอาการแสดงของนอกหลอดอาหารถ้าเราลองพยายามรักษาแล้วหรือว่าลองไปพบแพทย์ปรึกษาแพทย์ทางด้านสาขาเฉพาะทางนั้นแล้วเช่นเราอาจจะมีอาการไอเรื้อรังหรือเราได้ไปปรึกษาแพทย์ทางหูคอจมูกหรือว่าทางคุณหมอโรคปอดแล้วอาการมันยังไม่ดีขึ้นอีกโรคนึงที่เราควรจะต้องนึกถึงคือเรื่องของภาวะกรดไหลย้อนเช่นกันนะครับเช่นมีอาการไอเรื้อรังมีเสมหะต้องกระแอมบ่อยๆอันนี้อาจจะบางคนก็เข้าใจผิดว่าเราเป็นภูมิแพ้หรือว่าเราเป็นเรื่องของหลอดลมตีบหรือหอบหืดอะไรก็ตามแต่จริงๆแล้วอาจจะต้องมาเช็คดูเรื่องของทางเดินอาหารด้วยนะครับว่าเรามีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อนร่วมอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับนะ อย่าลืมอาการเตือนที่เราควรจะต้องมาพบแพทย์นะครับอันนี้หมอก็สรุปวิธีนึงถ้ามีอาการที่แย่ลงนะครับมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับที่รุนแรงมากขึ้นน้ำหนักลดไม่ทราบสาเหตุมีเลือดออกทางเดินอาหารเช่นอาเจียนเป็นสีดำอาเจียนเป็นสีแดงสีแดงสดนะครับหรือถ่ายดำถ่ายแดงอันนี้จะต้องมาพบแพทย์นะครับเพื่อจะต้องสืบค้นโดยการตรวจเพิ่มเติมเช่นการส่องกล้องทางเดินอาหารนะครับดูหลอดอาหารแล้วก็กระเพาะอาหารมากขึ้นนะครับนะการตรวจโดยการส่องกล้องทางเดินอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจเรื่องของดูหลอดอาหารแล้วก็กระเพาะอาหารเนี่ยเรา ไม่ได้ต้องเรียกว่ามีความยุ่งยากอะไรเลยนะครับคนไข้อาจจะเพียงแค่เราแค่งดน้ำงดอาหารมานะครับก่อนหน้า1คืนก่อนที่จะมาตรวจนะครับนะอย่างน้อย6ชั่วโมงแล้วก็เข้ามาถึงก็หมอทำการตรวจโดยการสอดกล้องเข้าไปทางปากนะครับนะโดยการที่ก่อนจะทำหมอก็จะให้ยานอนหลับก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาการทำเนี่ยคนไข้ก็จะไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกเจ็บบริเวณที่เราสอดกล้องเข้าไปดูนะครับการตรวจหมอก็จะดูรายละเอียดเรื่องของหลอดอาหารแล้วก็กระเพาะอาหารได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับรวมถึงอาจจะต้องมีการตัดชิ้นเนื้อหรือสะกิดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจด้วยนะครับเพื่อตรวจไปหาเรื่องของการติดเชื้อรวมถึงเรื่องของมะเร็งหรือเนื้อที่ผิดปกติในทางเดินอาหารนะครับเพื่อจะได้วินิจฉัยได้อย่างละเอียดมากขึ้นนะครับ
โรงพยาบาลนนทเวช โรงพยาบาลครอบครัวชั้นนำ มาตรฐาน JCI